สักพักหนึ่งนะครับ มาเจออีกหมู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ หลายอยู่นะครับ นี่ครับกำลังขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อยากให้เบิ้งอยู่ทั้งโพ้นนี่ครับ เต็มเลยนะครับ ขออนุญาตทำการแสดงต่อครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับโอ้ เป็นตอนฟ้อนครับ หลายครับหลายหลายหลาย คิดว่า เต็มตาแน่นอนครับบาทนี้ มันเป็นอย่างที่น่าอัศจรรย์ใจมากๆเลยนะครับ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับงามอะครับ โอ้ยกำลังสวยๆเลยครับกำลังขึ้นเลยครับ มาลุ้นกันครับ เต็มตาบ่เต็มนะครับ อันนี้เดี๋ยวใส่ตาเลยนะครับ แต่แม่นเห็ดปวกใหญ่นี่บ่ต่ำกว่าสิบโลนะครับนี่ครับเน้นเป็นเห็ดปวกจิกนะครับมันดอกบ่ใหญ่นะครับ แต่กะ อาศัยปริมาณครับ ปริมาณหลายดอกหลายนี่ก็หลายได้นะครับ คอยเฮ็ดคอย เอาไปเรื่อยๆแล้วครับเย็นๆครับ ว่างเว้นจากการหาเพิง กลับมาหานี่แหละครับผมชีวิตผม ว่าแม่นว่าว่างเว้นนะครับช่วงนี้ช่วงปิดฤดูกาลนะครับหน้าฝนก็เฮ็ดให้ใส่นาไปเรื่อยครับแต่นาก็เฮ็ดตลอดครับเฮ็ดทั้งนาปีนาปัง ถือว่า อาชีพเฮาบ่มีนะครับเรียนก็เรียนบ่สูงอาศัย ความขยันเป็นที่ตั้งครับ ที่ท้ายคลิปนี้บ่แม่นหยังนะครับเพราะว่าผมบ่ค่อยได้พบปะคนนะครับบ่ค่อยได้ นี่ครับสำหรับใครต้องการอยากได้ก็เบิ่ง ผมโพสต์ ตามเฟซตาม ช่อง YouTube นะครับมีช่อง YouTube นะครับ แต่ก็ บ่ได้ ช่อง YouTube ก็บ่ค่อยดังปานใดแล้วครับ ผู้ติดตามสิบคนพอดีครับช่วง ฝากติดตามนั้นนะครับไพศาลสุรขันธ์นะครับ ใช้โทรศัพท์ใช้ตลอดนะครับบ่มีกล้อง อุปกรณ์ ตัดต่อที่ดีนะครับมันก็ ถ่ายทำถ่ายได้แหละครับ ถ่ายแบบ เรียลลิตี้เลยนะครับแบบเรียลไทม์ ไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะครับ เห็นสดๆก็ถ่ายกันสดๆไปเลยนะครับ ฝนก็ตกมอกแมงมอกแมงนะครับแต่ว่าตกบ่สอดใบไม้นะครับสังเกตมั้ง ฝนเดือน สิบ สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ บ่เต็มตาเสยนะครับ เหลือพื้นที่ เยอะเลยครับ คงต้องไปที่อื่นกันต่อครับแต่คงมาถ่ายคลิปแล้ว แบตก็จะหมดพอแบตนะครับทั้งแบตส่องสว่างทั้งแบตโทรศัพท์นะครับ ไฟกัดเลี้ยวนะครับครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ไพศาลสุรขันธ์ ช่อง YouTube นะครับ